ไปแล้วครับ ไปแล้ว พี่เลยไปแล้วครับผมส่งแล้วครับ ไม่ต้องมองครับไม่ต้องมอง คนที่ยังไม่โดนนะครับหันซ้ายไปก่อนครับหันไปทางนู้นครับ คนที่ยังไม่ถึงนะครับให้หันไปทางหน้าเวทีนะครับ ให้หันไปทางหน้าเวทีครับอ่า
หันมานะครับห้ามพูดนะครับห้ามพูดนะครับ
ห้ามพูดห้ามส่งสายตา
ผมได้ส่งน้องทีมไปตรวจดูแล้วนะครับใครพูด
อ่าเป็นกรรมการนะครับ
พี่อาร์มจับกล้องครับ
ห้ามพูดนะครับ มีการพูดเกิดขึ้นถ้ามีการพูดเกิดขึ้น
เสร็จแล้วก็เดินเข้านะ
ตัดข่าวครับ
ตอบว่า ถูกไหม GO-ON ก้าวต่อไปแปด
พอครับกลุ่มสิงห์ถูกนะครับอ่าอย่างเช่นนี้ครับกลุ่มสิงห์ถูกนะครับตัวเดินต่อไปเจ็ดทีนะครับไม่ใช่สี่ทีนะครับ
ใครดู อ่า
อีกข้อนึงครับคนที่ขึ้นไปพูดเนี่ยช่วยพูดดังๆด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ยินครับ